วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางมายังกองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงมหาดไทย ตลอดจนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆ 17 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้รายงานต่อนายกรัฐมนตรีว่าจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดพื้นที่ภาคเหนือประสบปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในระหว่างเดือนธันวาคม ถึงพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพ และคุณภาพชีวิตของประชาชน และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างมาก และมีการบูรณาการการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวจากทุกภาคส่วน พร้อมเปิดปฏิบัติการเชิงรุกเดินหน้าเข้าหาไฟลดการเผา โดยใช้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในปี 2567 จังหวัดเชียงใหม่ มีจุดความร้อนพื้นที่เผาไหม้วันที่ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ตลอดจนมีจำนวนผู้ป่วยโรค COPD เข้ารับการรักษาสะสมลดลงจากห้วงเวลาเดียวกันในปี 2566 อย่างชัดเจน ด้านนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีระบุว่าการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันเป็นปัญหาที่ทุกส่วนต้องร่วมกันแก้ไข โดยจะต้องจูงใจให้ประชาชนงดการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หาแนวทางการแปรรูปแทนวัสดุทางการเกษตรสร้างรายได้ให้เกษตรกรโดยขอให้ทำอย่างจริงจังเพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวและขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดพื้นที่เฝ้าระวังให้ชัดเจน ส่วนปัจจัยจากต่างประเทศมีการพูดคุยกันกับต่างประเทศและขอให้กระทรวงการต่างประเทศติดตามเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนรวมถึงขอให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมทำระบบตรวจสอบค่าคุณภาพอากาศและแจ้งเตือนประชาชนและขอให้ดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงและดูแลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายซึ่งหากต้องการความช่วยเหลือด้านใดสามารถแจ้งต่อรัฐบาลได้ทันทีจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ตรวจแถวกำลังพลและความพร้อมของยุทโธปกรณ์เครื่องมือในการป้องกันควบคุมไฟป่าพร้อมกับมอบสิ่งของช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติการและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานและกล่าวให้กำลังใจแก่กำลังพลขอให้ทุกหน่วยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังมีการประสานการทำงานระหว่างหน่วยงานอย่างใกล้ชิดทั้งนี้รัฐบาลจะสนับสนุนการปฏิบัติงานของทุกหน่วยอย่างเต็มกำลัง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน เย็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายสรวงศ์ เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์พาพันธ์ของจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัย มีเสน่ห์ และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยมีนายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน สำหรับการจัดงานมนต์เสน่ห์ชัยเมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival ในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ภายใต้แนวคิด The Golden of Lanna หรือ ความเรืองรองแห่งวิถีล้านนา ณ สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ด้านหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วยนิทรรศการสวนไม้ดอกไม้ประดับที่มีทั้งพันธุ์ไม้เขตหนาว และเขตร้อนหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีสีสันนับล้านดอก ทุ่งไฟประดับที่ใหญ่และสวยที่สุดยามค่ำคืน การแสดงน้ำพุดนตรีประกอบแสงสีเสียง และพลุเอฟเฟกต์สุดตระการตาวันละสี่รอบ ช่วงเวลา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา และ 22 นาฬิกา การแสดงศิลปวัฒนธรรม ที่ในแต่ละค่ำคืน ชุดการแสดงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ซ้ำกันวันละสองรอบ ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที และ 21 นาฬิกา 30 นาที และกิจกรรมดนตรีในสวน ซึ่งจะคอยบรรเลงเพลงสร้างความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวเป็นประจำทุกวัน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน